เดอะฟิชชิ่ง คนรักปลา ภูมิใจเสนอ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มาตกปลา ดูดิเป็นป่าเป็นเขาเลย มาตกปลา ดูนะ สายตกปลา อืมอืม อืมอืม นี่เขา โอ้ ผมตกปลา ไปถึงก็ได้ ถึงแล้วครับนั่นนะ โอ้โห
โอ้เสียงปลาขึ้นเว้ย
นี่หน้าแผลต้องมาขึ้น
เออ ลูกเดียวเสียวทั้งแพ อือหือ อือหือ
อือหือ ร้านไหนวะไอ้บอม
อือหือ
ไอ้เหี้ยดูด้วยดูขนาดเนี้ย
อือหือ
แดงหมดเลย ร้านไหนเนี่ย มีตำแหน่งร้านวะ
โอ้โห ปี เบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์สิบสามซะมั้ง เต็มปากเลย ไต่ก็ขับเรืออยู่ โอ้โห ชีวิตไต่แน่ ไปไปเดินทางกัน โอ้ เมื่อคืนเรานอนกันที่นี่เมื่อคืนนี้ คืนนี้เราจะไปนอนนี่กัน เดี๋ยวมารับชมกันครับผม ส่วนรถเราก็จอดกันที่นี่ นะ รถเราจอดกันที่นี่รถนะ มาแล้วมาแล้ว มากับไต๋ก้างเขื่อนศรีไหนอะทุ่นมันอยู่ไหนอะ
นู่นนู่นอยู่แนวนี้ถูกแล้ว
ถูกป่ะ
ถูกแล้ว เนี่ยมันเริ่มจมแล้วมันไม่ลอยนะ
อ่า
มันจะไม่มันไม่มีลม สูตรใครสูตรมัน
โอ้โหนี่
เนี่ยตอนแรกมันลอยปุ๊บนี่มันจมหมดเลยนะ
เออ
เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร มันจม ถ้าเราอ่อยลมนะ
ดูดิ อืม
มันก็จะพัดออกไปนู่น
โอ้โห
เนี่ยสูตรใครสูตรมัน
สุดไหมสุด
นี่สูตรผม
นี่ทุ่นอยู่นี่ทุ่นอยู่ทุ่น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 
เสร็จแล้วเราก็ต้องหว่านไปทั่ว
ประมาณกิโลเดียวหมดเนี่ย
โอ้หลายโล
ฮะ
ทีเรายกกันสองคนถ้าไม่ไหว
ก็ใช่ไง เป็นร้อยอ่ะ
ไม่ถึง
เหรอ
น่าจะมีห้าสิบได้
โอ้โห โอ้โห
เท่านี้เต็มไปหมด
วิธีไต่นะวิธีไต่
นี่แหละ
อืออ้อย
อย่าต่อไต่เลย
อ้อยหนักหนัก
อย่าต่อไต่เลยนะเวลาจองแพไต่อะ
อืม อะไรนะ
อย่าต่อไต่เลย
เออเนี่ยฟังนะครับนะนะอย่าต่อเลยนะ
อืม อย่าต่อเลย
โอ้โหนี่ของจริงครับ
แต่ไม่ได้อ้อยทีร้อยห้าสิบบาทนะครึ่งกระสอบ
อืม เห็นกันจะจะ
อืม เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน
เต็มคาราเบลเลย
อันนี้ยังไม่เปิดตกนะ
ฮะ
ยังไม่เปิดตก
ยังไม่เปิดตกด้วย
ใช่
แม่ไต่นี่มันไร้กาจจริง
ยังไม่เปิดตกแต่เราเลี้ยงไว้
ๆแต่ก็ต้องเลี้ยงปลาไว้เนี่ยทุ่นอยู่ไหนอะไม่รู้
เอาไว้
ทุ่นเหรอ
ทุ่นอยู่หลังเรา
อ๋อทุ่นอยู่ที่นี่นี่
เขาไม่อยากเอาทุ่นไว้หน้าเดี๋ยวมันขวางรับ
เออ
หมายมันยังไม่ค่อยโอเคด้วยแหละมันติดนู่นติดนี่
นะท่านผู้ชม มาเทสหมายปลาใหญ่นะไตก้าง ลึกป่ะตรงนั้นอ่ะเดินข้ามได้ป่ะ เดินข้ามได้ป่ะ เอาดีๆ ดู โอ้ นอนตกวันนี้ก็บุญ โอ้ยนอนตกวันนี้ก็นี่แล้ว ฮะ นี่อ่ะโอ้โห
ร้อนเนี่ยตีได้แล้วเนี่ย
ก็รู้แล้วตีได้มันจะตี
เรียบได้ด้วย
มันจะตียังไงล่ะมันก็ติดหลังคาดิ โอ้พระเจ้าพระคุณเอ้ยสิบฟุตนะครับพี่
เวียงแบบนี้ดิ
เอาอีกแล้ว
โถทำให้แล้วไม่ตี
นี่ครับนะท่านผู้ชมตกปลาแพไต่ก้างนะครับมันมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์เสมอ วันแรกมันก็ให้ผมตกแพนี้นะได้ปลาหมอทั้งยี่สิบตัว วันที่สองมันก็ให้ไปตกแพโน้นได้สักยี่สิบตัว วันที่สามมันบอกให้มา test ปลาใหญ่ เดี๋ยวดูดิดูมันทำดิ นี่ มันมีอะไรเซอร์ไพรส์มากโอ้ย โอ้ย นี่ดู แจ๋วแจ๋วดูพ่อมึงนู่นอะไรวะเนี่ย แจ๋วจะลงน้ำไปหาพ่อมึงเหรอ อืมนี่ หลากหลายรสชาติมากเลยอะ โอ้โห สามแพเรียงกันเลยนะแพ ไอ้กระชังโน้นมีปลาอีกนะ มีดิ ตายแล้วมั้ง หมอตะกลับตัวดีๆด้วย โอ้โห ทำไร อุปสรรคทั้งนั้น อุปสรรคทั้งนั้นอะไรเอ่ย โอ้โอ้โอ้ หมอปัตเตอร์ป่ะ
อืมปลานิน
กา
ปลานินปลานิน
กา
อีกา สวิง
เดี๋ยวตักเองนะเองอยู่ตรงไหนไม่รู้ที่ตักอ่ะ
นั่นน่ะสิ
คิดก่อนใจเย็นไม่เป็นไร
อ๋อนู่นอยู่อยู่แพนู้น
ฮะ
นู่น แพใหม่
ไหน โอ้ โห หาหาวิธีหาวิธีเอาขึ้น
นู่นแล้วข้าลากไปข้างเรือนู่นนะ ไม่ได้ติดเชือก
ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเม็ดอะไรวะขึ้นเนี่ย
ก้าง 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 เดินไปเอาสวิงให้หน่อยเร็ว เร็วอีกาใหญ่ สวิงอยู่แพใหม่นู่นนะ <laughs> มาสิก็มาสิก็ลุกมาสิ
เจียวแม่งโดน ธรรมดาของคนเรา
อืม ปลาอะไรอะ
กา มันเบ็ดเล็กไง ไม่มีอะไร โอ้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสวิงก่อนลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสวิงกำลังเดินทางมา เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอสวิงก่อนลูก บุ๋ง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 
ก็ไปตี อันนู้นเหรอ
ก็นี่ไงก็หวดไปแล้ว
ล่ายังวะ
ไม่เปอร์เซ็นต์โดนนะวันนี้ ไม่มีขึ้นน้ำเลยมีแต่แต่มันบางไม่เหมือนเมื่อวานนี้
เหรอ อืม
โอ้ยสัตว์ ยังจะโดด
อืม อืม จบนะ
ดู นี่ดูมันนะตักปลาเสร็จถ่ายคลิปเสร็จนะนะดูนอนอีกแล้ว แจ๋วไปดูพ่อเลย เออ ครับเรื่องวุ่นๆนะครับ โอ้ยกาตรงนี้ต้องมีสองโลกว่าเนี่ย สองโล อืม มาตัวเท่าหมาเลยปลาตัวเท่าหมาเลยนี่ โอ้ย อืมนี่ปลาตัวเท่าหมาเลยครับนะนะท่านผู้ชม โอ้ยนี่นะนะท่านผู้ชม มาแล้วตัวไซส์สองโลกว่า
อืมอืมเป็นไงนี่
ระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนยังนี่นอนยัง
มาแล้วมาแล้วหัวตะกรับไซส์สวยๆ อืมเยอะแยะ อืม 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 กำลังแปรงฟันเลย
บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ น้ำก็ไม่ต้องเสีย ไฟก็ไม่ต้องเสีย
ยังไง นี่ไต ให้มันดูบรรยากาศแล้ว สวยมากเลย อ้าวใครที่จะมาแพไต๋ก้างฝากไว้นะครับ ปลาที่ได้ปลาเยอะอ่ะมันไม่ใช่เป็นที่เหยื่อใช่ไหมฮะเป็นที่ไต่ใช่ไหมครับ ครับจะเก่งไม่เก่งนี่มันอยู่ที่ไต่ครับ นี่คือเรื่องจริงนะเหยื่อเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ เก่งไม่เก่งนี่มันอยู่ที่ไต่ครับ แต่คนเนี้ยคือรับประกันว่าอ่อย อ่อยไม่หนักอ่อยโคตรหนักเลยอ่อยจนปลาไม่กินนะ นะครับเนี่ยแพก้างเลยดูสีนครินทร์บรรยากาศบรรยากาศ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดอะฟิชชิ่ง คนรักปลารายงานตัวครับผม สวัสดีครับ
โอ้